สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้นนุ้ยขอขอบคุณทุกคนมากค่ะ ที่กดถูกใจกดติดตาม และฝากแชร์ให้นุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งค่ะ นุ้ยต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นุ้ยอาจจะพูดไม่ค่อยชัดนิดนึง เพราะว่านุ้ยเพิ่งไปผ่าตัดฝังรากเทียมมาค่ะ แต่อดคิดถึงทุกคนไม่ได้ก็เลยต้องรีบกลับมาทำคลิปให้กับทุกคนฟังนะคะ ฝนฟ้าอากาศในเช้าวันนี้ค่ะ เช้านี้กลุ่มฝนเล็กน้อยนะคะ กระจายปกคลุมทั่วไปเกือบทุกภาค ยกเว้นทางภาคใต้ค่ะ ฝนวันนี้ก็ยังคล้ายกับเมื่อวานค่ะ มีฝนประมาณ สี่สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลมบนพัดมาจากทางด้านเหนือค่ะ ไทยตอนบนก็จะมีลมเย็นๆคล้ายฤดูหนาวค่ะ ส่วนภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออก ลมยังเป็นลมตะวันตก ตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ ฝนก็จะทรงๆแบบนี้นะคะ ไปประมาณอีกวันหรือสองวัน ก่อนลมบนจะเปลี่ยนทิศค่ะ แล้วฝนก็จะกลับมากระจายเพิ่มขึ้น ในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด เป็นต้นไปค่ะ ตอนนี้เรามาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันนี้กันค่ะ บริเวณภาคตะวันออกรวมทั้งด้านตะวันตกของภาคเหนือและภาคกลาง ยังคงมีฝนตกหนักมากบางแห่ง ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและภาคใต้ตอนบนฝั่งตะวันออก มีฝนตกหนักบางพื้นที่ค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่ในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายนะคะ จากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ ทั้งนี้ก็เนื่องมาจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทย ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำ บริเวณประเทศเวียดนามตอนบน และอ่าวตังเกียค่ะ ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้น โดยทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบน มีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนล่าง มีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ อันหนึ่ง พายุโซนร้อนกำลังแรงแคมี บริเวณมณฑลฝูเจี้ยนประเทศจีน คาดว่าจะอ่อนกำลังลงอีกตามลำดับในระยะต่อไปค่ะ โดยพายุนี้ไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อลักษณะอากาศของบ้านเรานะคะ ตอนนี้เรามาฟังอากาศรายภาคกันค่ะ ภาคเหนือในวันนี้นะคะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ฝนตกหนักอยู่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ น่าน กำแพงเพชร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ฝนตกหนักมากอยู่บริเวณจังหวัดตากค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดบึงกาฬ สกลนคร และนครพนม ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองค่ะ ร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี และราชบุรีค่ะ ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณฝนตกหนักนะคะ จังหวัดปราจีนบุรี ชลบุรี และระยอง บริเวณฝนตกหนักมาก จังหวัดจันทบุรี และตราดค่ะ ภาคใต้ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน วันนี้มีฝนฟ้าคะนองค่ะ ร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ระนอง พังงา และภูเก็ตค่ะ ตอนนี้เรามาฟังพยากรณ์อากาศล่วงหน้ากันค่ะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม จะมีร่องมรสุมปานกลางพาดผ่านภาคเหนือตอนบน และประเทศลาวตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน และอ่าวตังเกีย ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ กำลังปานกลาง ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทย ซึ่งลักษณะเช่นนี้ จะทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ ในภาคเหนือตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังปานกลางค่ะ โดยทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร จบพยากรณ์อากาศค่ะ แล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย